ฐานเงินเดือนหมื่นนิดๆนะครับไม่ติดแบ็คลิสต์ สามารถจัดฟรีดาวน์คันนี้ได้เลยนะครับมาทำสัญญาผ่านปุ๊บรับรถไปโลด สวัสดีครับร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ไงเป็นสีโครงโครงขาวสีดำโครงขาวนะ
ยำขาวล้อทอง
อ่าสีดำโครงขาวล้อทองโอเคเนี่ยโดยรวมรอบคัน detail จะประมาณนี้เลย อ่า สวยๆเลยคันนี้ เป็นรถเน้นใช้งานเนาะเน้นใช้งานขวัญใจสี่สูบแน่นอนเสียงหวานเจี๊ยบนะ นี่มาพร้อมกับท่อแต่งเรียบร้อยไง
แต่งก็พอมีมาให้หอมปากหอมคอ
จ้า นะเรามาไล่ของแต่งจากข้างหลังเลยมาไหนๆก็มานี่นี่ท้ายสั้นของปีรัญญานะครับแบบพับไม่ได้นะอันนี้พร้อมไฟเลี้ยวแต่งมาเรียบร้อยไฟเลี้ยววิ่งด้วยอ่า
ไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นท่อท่อคาร์บอนกระป๋องนะกระป๋องคาร์บอนเออสวยๆเดินมาเรียบร้อยนะ แล้วก็ไล่มาจะเป็น
แคทบรา
crash bar นะครับเป็น crash bar สวยๆเลย อ่ะแล้วก็
จัดหม้อน้ำมาให้ครับ
มีการ์ดหม้อน้ำมาเรียบร้อยนะครับ
ชิวหน้า
ชิวหน้าแต่งแล้วนะครับ นี่แล้วก็พร้อมกับ กระจกปลายแฮนด์นะกระจกปลายแฮนด์สวยๆเลยอ่ามือเบรกมือคลัตช์แต่งเรียบร้อยอ่า ครอบถังคาร์บอนก็มีอ่านี่นี่เบาะเขาจะเป็นเบาะลายใหม่เขาเรียกลาย Kevlar อ่าเบาะลาย Kevlar ไอ้ต้องออกเสียงงี้นะนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้ดีกว่า วิ่งไปเท่าไหร่แล้วคันนี้สำหรับปี สองพันสิบหก คันนี้วิ่งไปอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท เก้าสิบแปด กิโลขอโทษที <laughs> เออห้าหมื่นเก้าพันเกือบหกหมื่นนะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้ดีกว่า อ่าพอประมาณพอประมาณ อ่ะคันนี้นะสงวนราคาเงินสดอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนี่คันนี้อ่ะและคันนี้นะสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะสำหรับคนที่เงินเดือนหมื่นต้นหมื่นต้นๆนะครับหนึ่งหมื่นต้นๆไม่ติดแบ็คลิสต์นะสามารถมาจัดฟรีดาวน์ได้เลยอ่ามาตัวเปล่ามาทำสัญญาผ่านปุ๊บรับรถไปโลดโอเคประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับคันนี้
ไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ
จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศด้วยนะครับฟรีประกันรถหายหนึ่งปีฟรีค่าจ่ายค่าโอนฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยโอเคหากใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกับเจ้า หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้ก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ